สวัสดีค่ะ เราจะมาสอนวิธีการทำก๋วยจั๊บอุบลนะคะ ด้วยการวิธีทำง่ายๆ 1เส้นก๋วยจั๊บอุบลนะคะ จากการวิธีลวกเส้นนะคะ พอลวกเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยนะคะ
ยิ้ม
จากการลวกเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มาวางไว้ แล้วก็ตอนต่อไปก็ต้องใส่นี่นะคะ ที่อยู่ในซองก๋วยจั๊บอุบลค่ะ นี่คือกระเทียมนะคะ นี่คือหอมเจียวอุบลนะคะ ที่อยู่ในซองก๋วยจั๊บอุบลค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือต้นหอมที่อยู่ในซองก๋วยจั๊บ ต้นหอมผักชีนะคะ ที่อยู่ในซองเส้นก๋วยจั๊บอุบลนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณปรุงนะคะ รสดีค่ะ เราก็ต้องใส่นิดเดียว ห้ามใส่มาก ถ้าใส่มากมันก็เค็มนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกค่ะ ตามใจชอบ พอเสร็จแล้วเราก็ใส่หมูยอนะคะ ปักพริกใส่ถ้วยตกแต่งให้สวยงามนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมออเดอร์มาสั่งกับเราด้วยนะคะ35 บาท 3 ห่อ 100 บาทค่ะ ก๋วยจั๊บอุบลนะคะ ปักพริกใส่ถ้วยตกแต่งให้สวยงามนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมออเดอร์มาสั่งกับเราด้วยนะคะ35 บาท 3 ห่อ 100 บาทค่ะ ที่อยู่ในซองก๋วยจั๊บอุบลค่ะ นี่คือกระเทียมนะคะ นี่คือหอมเจียวอุบลนะคะ ที่อยู่ในซองก๋วยจั๊บอุบลค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือต้นหอมที่อยู่ในซองก๋วยจั๊บต้นหอมผักชีนะคะ ที่อยู่ในซองเส้นก๋วยจั๊บอุบลนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณ